น้องสาว เป๊ก สัญชัย เคลื่อนไหวผ่านโพสต์ถึงดราม่าพี่ชายและพี่สะใภ้ เรียกว่าดราม่าเรื่องครอบครัวของครอบครัวดาราชื่อดัง ธัญญา ธัญญาเรศ เองตระกูล ภรรยาของหนุ่มคาสโนวา เป๊ก สัญชัย เองตระกูล ที่เกิดเป็นประเด็นเรื่องน้องนักศึกษาที่มาคุกคามน้องลียา ลูกสาวสุดที่รัก งานนี้แม่ธัญญาเลยจัดเต็มออกโรงไม่โอเคกับพฤติกรรมดังกล่าว งานนี้ปุ๊กกี้ สินีนาฏเองตระกูล น้องสาวของพี่เป๊ก สัญชัย ก็เลยขอโพสต์ให้กำลังใจพี่ชายและพี่สะใภ้สุดที่รักแบบง่ายๆ แต่ซึ้งๆว่า เป็นห่วงทั้งพี่ชายและพี่สาว สู้ๆนะคะทุกคน #WeAreFamily